ขอโอกาส วันนี้จะมาพูดถึงการกว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้มัน ยากแสนยาก เราอาจจะคิดว่า กว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันเป็นของง่าย เราเห็นผู้คนที่มีอยู่ บนโลกใบนี้ก็มีอยู่ ประมาณตัวเลขคร่าวๆก็ประมาณ 7,000 ล้านคน เราอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะ หมู่สัตว์กว่าจะได้เกิดมาเป็นคนหนึ่งคนอย่างเงี้ย มันจะต้องผ่าน น้ำอสุจิพ่อและก็แม่อย่างเงี้ย ตัวที่แข็งแรงที่สุดอย่างเงี้ยถึงจะเข้ามาอยู่ในรังไข่ของแม่ได้ แล้วที่เราแข่งขันกันที่เป็นน้ำอสุจิตัวเล็กๆเล็กๆนั่นนะ ล้วนแต่มีดวงจิตมีชีวิตมีวิญญาณทั้งหมดประมาณ หลายหลายร้อยล้านตัว กว่าเราจะเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดที่เข้ามาอยู่ในท้องพ่อท้องแม่ได้อย่างนี้ แล้วกว่าเราจะเกิดมาแล้วกว่าเรา จะโตอย่างเงี้ย มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย ส่วนใหญ่บางท่านก็อาจจะมีพิการ บางท่านก็อาจจะมีเสียชีวิตอยู่ในครรภ์ บางท่านก็อาจจะคลอดมาไม่นานก็ตาย กว่าที่เราจะเติบโตมาได้ยินได้ฟังธรรมะอย่างเงี้ย มันยิ่งเป็นของที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ในสังสารวัฏนี้ หมู่สัตว์ที่เอาเฉพาะอยู่บนบกอย่างเงี้ย แค่จอมปลวกหนึ่งจอมปลวกสองจอมปลวกอย่างเงี้ยก็มากมายกว่ามนุษย์ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว พระองค์ได้ตรัสว่า ในมหาสมุทรอย่างเงี้ย ก็คือให้เราเอากิ่งไม้ใบไม้ ทั้งบนชมพูทวีปที่มันมีอยู่อย่างเงี้ย เอามาร้อยปลาในมหาสมุทรอย่างเงี้ยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตามท่อนกิ่งไม้อย่างเงี้ย กิ่งไม้ใบไม้ในชมพูทวีปนี้หมดไปเสียก่อน ปลาในมหาสมุทรนี้ยังไม่หมดเลย การเกิดของคนเราอย่างเงี้ยมันมากกว่านั้นอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แล้วหมู่สัตว์ที่อยู่ในมหาสมุทรหรืออยู่บนบกทั้งหมดนะฮะ ล้วนแต่มีชีวิตวิญญาณดวงจิต คือก็ตายจากคนเป็นหมู่สัตว์บ้างอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี้มันมีอีกมากมายเหลือเกิน สังสารวัฏนี้ที่เราได้ท่องเที่ยวมานี้มันยาวนาน นานจนที่ พระองค์ได้ตรัสว่า คือ น้ำตาที่เราเสียไปเนี่ยมากกว่าน้ำมหาสมุทร น้ำมหาสมุทรก็คือในพื้นปฐพีนี้มีน้ำพื้นน้ำอยู่ประมาณสัก 71% ที่เป็นผืนดินมีอยู่ประมาณ 29% ที่เราต้องเสียน้ำตาที่ การเกิดที่เสียพ่อเสียแม่เสียลูกเสียภรรยาเสียญาติพี่น้องเสียคนที่รัก แต่ละภพแต่ละชาติน้ำตารวมๆกันแล้วมากกว่าน้ำมหาสมุทร เลือดที่เราหลั่งไหลไปก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นปลาบ้างเกิดเป็นเนื้อบ้าง เกิดเป็นสิ่งต่างๆบ้างเกิดเป็นมนุษย์ที่ถูกเขาทำร้ายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เป็นโจรบ้างอย่างนี้ กว่าที่เราจะมาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์นี้เกิดขึ้นได้ยากมากกว่าเราจะได้เกิดแล้วก็กว่าพระพุทธเจ้าจะได้อุบัติขึ้นมา แล้วสองสิ่งนี้กว่าจะได้มาบรรจบกันอย่างนี้มันอะไรที่เป็นไปได้ยากมาก วันนี้เราก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแล้วคำสอนก็ยังคงอยู่สมบูรณ์ ที่พระองค์ได้ประทานไว้ให้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ ก็ยังคงมีพระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลสืบๆกันมามีมาอยู่รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด จะเป็นโยมตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลาง ถึงที่สุดไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่ายแต่ก็ ถ้าคนไหนอินทรีย์แก่กล้าอยู่ในฐานะศีล8ศีล10อย่างนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่าย สังสารวัฏนี้เราเดินทางมามันน่ากลัวยาวนานเหลือเกิน พระองค์ได้ตรัสว่าก็คือ ให้เราเนี่ย ถูกโจรเนี่ยเอา จับเราไปแล้วเอาหอกแหลมๆเนี่ย ทิ่มเราเช้า100 ครั้ง กลางวัน100 ครั้ง แล้วก็เย็น100 ครั้ง ถ้าหากเราสามารถอดทนอดกลั้นได้อยู่100 ปีแล้วให้เราพิจารณาธรรมะ สัจจะความจริงที่พระองค์ได้แสดงไว้อย่างเงี้ยให้เราได้ตั้งแต่พระโสดาบันแล้วเราตายลงไปอย่างเงี้ย มันยังจะดีเสียกว่าที่ว่าเราไม่รู้ธรรมะแล้วเราก็ตายไป เพราะการที่เราตกนรกไปเนี่ย กาลเวลามันยาวนานเหลือเกินที่เขาทำร้ายเราที่เขา ทำโทษเราสิ่งที่เราทำผิดศีลทำผิด กรรมบท10อะไรต่างๆไว้อย่างนี้ กว่าจะได้ขึ้นมาก็ยากกว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากกว่าจะได้มาพบพระพุทธศาสนาก็แสนยาก วันนี้ให้เราได้ยินได้ฟังแล้วน้อมมาปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติ อย่าให้เอาตัวเองนี่ต้องไปตกลงไปนรกอีกก็คือให้เรามีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือเราจะคือเขาเรียกว่ามันมีปัญญานำหน้ามีความเห็นชอบนำหน้า ก็คือเห็นว่าการเบียดเบียนนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี การที่แย่งลูกแย่งเมียคนอื่นเขาเป็นสิ่งไม่ดีการลักขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี เรามามีสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นก่อน เรามามีศีล เรารักษาศีลศีลเนี่ยพระองค์ได้ตรัสว่าผู้ที่มีศีลเนี่ยย่อมไปสู่สุคติ ผู้ที่มีศีลเนี่ยย่อมจะมีโภคทรัพย์มากผู้ที่มีศีลนี้ย่อมจะถึงพระนิพพานได้ แล้วเราก็ทำทานควบคู่กันไปตามสติกำลังที่เราพอมีอย่างนี้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะเห็นว่าเราจะรู้ว่า ผู้ที่มีศีลศีลก็จะคุ้มครองเราผู้ที่มีศีลศีลก็จะรักษาเรา จะรักษาเราทั้งตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วหลังจากหมดลมหายใจนี้ไปเราจะไม่ไปอบายผู้ที่มีศีลจะไปสู่สุคติที่เดียวเท่านั้น จะไม่ตกนรกก็คือจะเป็นเทวดา แล้วกลับมาเราก็จะกลับมาเป็นมนุษย์ที่มีโภคทรัพย์มากที่เราได้มีโอกาสทำทานไว้ แต่การที่พระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้อย่างเงี้ยในสังสารวัฏเนี่ยไม่มีอะไรที่เราไม่เคยเป็น คนจนคนรวยคนโง่คนฉลาด พระราชาพระเจ้าจักรพรรดิคนพิการ ทุกสิ่งทุกอย่างหมู่สัตว์เดรัจฉาน เปรตตกนรกเราล้วนเป็นมาทุกอย่างเทวดาพรหมมารเราเป็นมาทุกอย่าง แต่เราลืมเราจำมันไม่ได้สังสารวัฏนี้ยาวนาน กว่าที่พระพุทธเจ้าจะได้มาตรัสรู้แต่ละหนึ่งพระองค์กว่าที่ท่านจะได้สะสมบารมี30ทัศเต็มอย่างนี้ กว่าจะรื้อหมู่สัตว์ที่ออกจากวัฏสงสารได้ด้วยความเมตตาด้วยความอนุเคราะห์ของพระพุทธองค์ ให้เราน้อมมาปฏิบัติวันนี้ให้เรามาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็คือในมรรคมีองค์8 เรารักษาศีลให้มันสมบูรณ์แล้วเราเจริญสติไปอยู่ในระหว่างวัน ดังที่พระองค์ได้แสดงไว้อย่างนี้ เรารักษาศีลอะไรศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ให้เราพิจารณาศีลเราอยู่ทุกๆวันทุกๆวันอย่างนี้ คนที่จะไปพระนิพพานได้อย่างนี้พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี้จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี้จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันพร้อมเราเดินอยู่ในมรรคอย่างเงี้ย มรรคผลมันก็จะค่อยๆเกิดมันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง เราจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยที่พระองค์ได้ตรัสว่าการเกิดก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์การที่เศร้าโศกเสียใจ ก็เป็นทุกข์การที่ของที่มันไม่สมปรารถนามันก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้มันก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะว่าอุปทานขันธ์ห้ามันไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง มันมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันไม่รู้ตามความเป็นจริงด้วยที่มันมีอวิชชา มันไม่มีศีลไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา มันไม่สามารถประหารละกิเลสได้มันทำเหตุไม่ถูก แต่เรามาเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ย เมื่อกำลังองค์ประกอบมันพร้อมอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง มันจะรู้ว่ารูปนี้ก็ไม่ใช่เราเวทนานี้ก็ไม่ใช่เราสัญญานี้ก็ไม่ใช่เราสังขารนี้ก็ไม่ใช่เราวิญญาณนี้ก็ไม่ใช่เรา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละ เมื่อมันวางมันละถึงที่สุดอย่างเงี้ยมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงมันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาประชุมรวมกันเท่านั้น มันรู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้ามันจะมีความสุขมันจะเบามันจะสบายที่สุด อัตภาพนี้ก็จะเป็นเพียงแต่อัตภาพสุดท้ายของสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตามความเป็นจริง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ